สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะพามา unbox ของขวัญที่เพื่อนสาวสุดสวยเย็นตาโฟเจ้าเด็ดเจ้าดังที่อร่อยที่สุดในอำเภอบรบือ ซื้อให้เป็นของขวัญในวันสอบราชการได้นะคะ แค่กระดาษนะคะ ก็ห่อด้วย I love you แกะออกมาจะเป็นกล่องนมโฟร์โมสต์นะคะ แล้วก็ด้านในจะมีกล่องดำๆ แล้วก็มีอะไรก็ไม่รู้ที่ห่อด้วยหนังสือพิมพ์ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยนะคะว่ามันคืออะไร ก็คือเอ๋ยไม่ได้พลิกหน้าออกมาดูนะคะว่ามันเป็นอะไร ก็เลยแกะออกจากหนังสือพิมพ์น่ะ เห็นเป็นไม้แบบสองแบบ ก็เลยวางไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาแกะในกล่องดำกันเลย แทนแทนแทนอะไรนะ เปิดออกมานะคะ ว้าว ว้าวสุดๆ ว้าวแบบตะโกนมากแม่ ใส่ปากกาเยอะมาก แล้วก็เป็นปากกาสลักชื่อ แท่งแรกในชีวิต The First Pen Luxury เลยนะคะ แล้วก็จะมีสมุดโน้ตด้วยทุกคน สมุดโน้ตก็สลักชื่อนะคะ กระดุมเป็นแบบแม่เหล็ก ส่วนกระดาษด้านในเป็นกระดาษถนอมสายตา ชอบมากเลยค่ะ แล้วเราก็มาดูว่าอีไม้นั้นมันคืออะไรนะคะ ลองเอาสมุดไปวางแล้วมันใช้ไม่ได้ ก็เลยลองพลิกไม้อีกแผ่นหนึ่งมาดู โอ้ my god และแล้วก็เป็นชื่อและตำแหน่งค่ะ น่ารักมาก น่ารักสุดๆ เป็นของขวัญชิ้นแรกในชีวิตเลยนะคะ ชอบมากๆเลย ขอบคุณเพื่อนสาวสุดสวยมากๆเลยนะคะ